เป็นจั่งใดได้ข่าวว่าไปเฮ็ดคลิป พอดีก็มาเฮ็ดคลิปใหม่ มีหยังก็แนะนำเอื้อยแหน่เด้อ
โอ้เออเออได้ได้ได้แต่ว่าเฮ็ดคลิปใหม่ๆนั่น อันตอนแรกเพิ่นก็สิหาวแท้ได้ เออเพิ่นเห็นเขาได้เงินแหมผู้นั้นได้เงินเท่านั้นผู้นี้ได้เงินเท่านี้เพิ่นหาว บัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็สิเมื่อยคอนเทนต์ก็สิตันบัดทีนี้ บัดเขาอั่น ยอดวิวหลายๆจั่งซี้เฮ็ดติดตางอะส่งเฮียสินเฮียยอดวิวเบิ่งเป็นสามล้านสี่ล้านพู้น ผัดโตนนะ กิน กินจนว่าอ้วนหน้าก็ไข่อึงลืงอยู่ ก็ยังบ่ผ่านอยู่
เอาก็ได้ยินว่าเอ้ยได้ข่าวว่าเขาไปเฮ็ดคลิปตลกอ่ะ มันสิผ่านเร็วเด้
คลิปตลก โอ้ยข้อยเฮ็ดผ่านมาเบิดแล้ว โดดน้ำก็แล้ว ขึ้นต้นไม้ก็แล้ว หมาไล่ก็แล้ว มีคอมเมนต์อยู่สองคอมเมนต์
อันและสองคอมเมนต์นั่นคือผู้ใด
เจ้า กับอ้าย